เออ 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 องค์พระ วิษณุกรรมผู้ล้ำเลิศ ลูกขอ เถิดพระคุณ บุญญารา ศี โปรดจุนเจิมเสริมทรง โรงพิธี ยาวรีสามสิบหกห้อง ตามต้อง การ ที่ประทับ รับรองของเทวัง ทั้งคุณพระคุณเจ้าเฝ้าประสาน พระฤาษี ชีไพร มาในงาน โปรดประทานความเมตตาแก่ข้า เถิด ผลิตตัวนะเมตังสเมตัง พระทัน ตา อวิจิตาจิตังปริตังพระนัน นังตัว สักเค กา เมจารูปี สิขาระตเต จันทริเค วิมานังเน ทีเปรักเท จาคาเมตรุวนาคาเน เคหวัตโทเมเขเต ภุมมาชยันตุเท วา นาคาวิสเม ยะหะคัมพระนางอา ทิทังอา ตันติเต ยัง มุนิรวจนังสาทาโวเมสุนันนังตุ ธัมมัสนะสวนกาโล อายัม พระทันนังตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพระทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมพระทันตา เออ พอจบ สักเค เทวดา ก็เลยขับเสภาเรียกร้องกองเว หอน เทวดา น้อยใหญ่ ใต้และบน ในสายชนทะเลกว้างก็ยัง มา อีกทั้ง พระยานาคและคน ท่าน รู้ว่าบ้านนี้มีงานรีบมา หา เทวดา บนสวรรค์ ทุกชั้นฟ้า ได้เสด็จ ลงมาโอยพรนา ชัย อีกทั้งพระยา ครูด อยู่บนวิมานชิมพลี ได้ยินเสียงปีพาทสี มือดีเพราะหนัก นา เสด็จจากวิมานบน บินว่อน ร่อนลงมา กึกก้องนภาโอยพร นา ชัย อีกทั้งท้าวจตุ โลกบาลทั้งสี่ ทิศ ผู้มีอำนาจแรงฤทธิ์ อันแกล้วกล้า พอได้ทราบข่าวสารมิทันช้า รีบเสด็จ ลงมา โอยพรนะ ชัย เทพพยดาน้อยใหญ่ ที่ได้มา ได้เหาะขึ้นงาสารเพียงตา ประทับ ที่พระศิวะกับแม่อุมา มิชาที ประทับบนยอดแม่บายสี แล้วจึงหยิบคนโทนน้ำมาอมฤต ประพรม ทีละนิดทุกทวนเออนา พันธพินโทนเฮ้ยอยู่ที่ไหน อย่าได้ช้า เอย รีบทำเพลงต้อนรับเราเทพยดา ด้วยทัน ใด พ่อครูใหญ่โรงเรียนห้วยแก้ววิทยาช่วยทำเพลงต้อนรับเทวดาณบัดนี้ เราทั้งหลายช่วยกันโห่ต้อนรับเทวดาพร้อมกันนะครับชัยโย โหโหโห ใครโห่ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งยี่สิบล้านนะฮะชัยโย โห โห ชัยโย โหโห ขอกราบอาราธนามหาเถระภิกขุองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ได้เมตตาประพรมน้ำมนต์บริเวณโต๊ะบวงสรวงมณฑลพิธีได้เมตตาโปรยทานดอกไม้ และขอกราบอาราธนามหาเถระภิก